นี่ทุกคนวันนี้จะมาพาเบิ่งสี้นคนตุ้ยเนาะหยิบสี้นคนตุ้ยแบบใดให้งามทุกคนเนาะความกว้างมันบ่ถึงเฮ็ดแบบใดเห็นบ่ทุกคนอันนี้ แอล สามสิบเจ็ด ท้าย แอล สามสิบเจ็ด ท้าย สี่สิบลื่นกันสามนิ้วเห็นบ่บ่โค้งบ่ว้าวบ่หยังเลยเนาะทุกคนเนาะซื้อจึกทุกคนซื้อจึกแน่นอนความกว้างของสี้นจะบ่ถึงเนาะอันนี้แม่หนูจะได้ตาบทุกคนตาบตาบตีนเนาะตาบตีนยังบ่พอทุกคนจะดึงทางกลางออกมาอีกนี่ลูกค้านุ่งเบื้องขวาซ้ายตัวนี้จะเป็นบอนใส่ขอน้อยเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่ตัวนี้จะเป็นจุดท้ายจุดคางเนาะเราจะดึงออกมาทางในนี่เห็นบ่ดึงออกมาทางในทุกคนคลิปของแม่หนูจะไปเบิ่งกับอันจะไปเบิ่งกับปึมเด้อทุกคนเด้อไปเบิ่งใส่กันกับปึมบอกเลยว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยต่อไปนี้หยิบสี้นบ่แม่นเรื่องยากอีกต่อไปแน่นอนเนาะทุกคนเนาะมันจะง่ายแฮงเห็นบ่ความกว้างถ้าว่าเราจะเอาอยู่พีนะโอ้ยขอโทษจับมือเดียวถ้าว่าเอาตัวนี้ทางในนะอยู่พีทุกคนแน่นอนตัวนี้มันจะแล่นเข้าจะเฮ็ดให้ใบของตัวนี้มันไก่เนาะใบตัวนี้ไก่จะเฮ็ดให้สี้นเต้ยเดี๋ยวจะบ่เป็นตะนงเด้อทุกคนเด้ออันนี้เหตุผลเป็นหยังจึงดึงทางกลางมันออกมาเนาะจึงดึงทางกลางตัวนี้ออกมาเพื่อให้ใบตัวนี้มันกว้างเด้อทุกคนแล้วการตาบเนาะตัวนี้จะเป็นสี้นตาบเด้เห็นบ่นี่การตาบก็ต้องให้มันถึกมองของมันทุกคนนี่จะเอายับมาทางพีอีกก็ได้เนาะจะเอาจับมาทางพีนี่ก็ได้ทุกคนอันนี้เนาะถ้าว่าอันนี้แบบมิ่นสุดเลยได้นี่กับตัวนี้นะเนาะให้มันอยู่ช่วงนี้ขึ้นมาเด้อทุกคนเด้อสำหรับการตาบเนาะบ่ว่าจะเป็นตาบตีนหรือว่าตาบทั้งผืนก็แล้วแต่ทุกคนเห็นบ่ก่อนหยิบเก็ตเนาะต้องเช็คเบิ่งก่อนว่าตาบมันอยู่จุดใดถ้าว่าหยิบเก็ตแล้วทางตาบมันจะมาใบหน้าท้องหลายเนาะทางนี้จะเป็นใบหน้าท้องนะทุกคนให้มางเซฟแปลงใหม่แล้วก็จังขีดใหม่เนาะเออทางตาบมันจะได้อยู่บอนที่พอดีเลยเด้อทุกคนเด้อแล้วเราก็จะมาโค้งหัวทุกคนหลังจากเราดึงออกมาแล้วเนาะดึงออกมาพี่แล้วมันอย่างต่างๆแล้วเราก็จะมาโค้งหัวทุกคนตัวนี้มันจะเข้าประมาณสองนิ้วไปปลายเด้อทุกคนเด้อสองนิ้วไปปลายหาสามนิ้วเนาะสำหรับใบตัวนี้โค้งหัวไซส์นี้นะเพราะว่าเป็นคนสูงแม่หนูบ่ได้เอาลงฮอตซี่นี่ลงฮอตสามปลายปลายทุกคนเนาะแล้วก็ปืดมาขีดทางในอีกทุกคนตัวนี้ครึ่งนิ้วส่วนนี้ครึ่งนิ้วเนาะแล้วเราก็จะโค้งแล้วเราก็จะโค้งจ้าการโค้งก็คือเอาเอาอันนี้บรรทัดลงเนาะเอาปลายบรรทัดลงแบบนี้นี่ลงมาใส่นี่ตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นใบบอนใส่ขอของมันบอนใส่ขอใหญ่ปิ้นปิ้นปลายขึ้นหรือปลายลงก็ได้เนาะปิ้นปลายขึ้นหรือปลายลงก็ได้เด้อทุกคนเด้อมันจะอยู่ในคือกันเลยเนาะแล้วเราก็จะมาเฮ็ดแบบนี้จะมาโค้งหัวการโค้งหัวคนตุ้ยทางหลังเฮ็ดไปใดให้งามเราจะเอาเครื่องนึงก่อนเนาะเอาแต่พี่เครื่องมาซิทุกคนเครื่องมาซิแล้วเราก็จะปีนบรรทัดเนาะแล้วก็จะเครื่องจะโค้งมาอีกแบบซินี่เพื่อให้มันงามเนาะเพื่อให้มันงามแล้วเราก็จะมาเปิดโค้งข้างใน ปืดโค้งข้างในแบบนี้ คือเราจะซื้อมาเลย เราจะซื้อจากตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบอนไส้คอใหญ่เด้นี่ตัวนี้จะเป็นบอนไส้คอใหญ่เนาะแล้วเราก็จะซื้อมาจนฮอด ฮอดบอนพับเมื่อกี้นี้ทุกคนนี่บอนพับเมื่อกี้นี้จะอยู่นี่เนาะ วันนี้เราจะมาโค้งขึ้น แบบนี้ ตัวนี้จะสำคัญทุกคนหัวจะขี้ร้ายขี้งามจะขึ้นอยู่กับการโค้งหัวเนาะนี่เห็นบ่ แล้วก็มาเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงทุกคนว่ามันโอเคบ่อันนี้มันลุกลื้นกันเนาะเราจะเอาตัวนี้มาแทกเอาบ่ได้ได้ทุกคนเห็นบ่มันลุกลื้นกันแบบนี้น่ะเราจะมาแทกให้ตัวนี้เพียงกันกับตัวนี้บ่ได้เด้อทุกคนเด้อสิ้นจะลงโพดเนาะนี่ใบตัวนี้มันเท่านี้เด้ แล้วเรามาปืดเบิ่งมันโค้งงามบ่ตัวนี้บอนใส่ขอ มาโค้งเบิ่ง ถ้าว่ามันโอเคแล้วเราก็ได้ทุกคนเราจะไปเข้าหัวปกติเนาะอันนี้ก็คือว่าโอเคแล้วผ่านแล้วเด้ออันนี้วิธีโค้งหัวคนตุ้ยเนาะแล้วก็วิธีดึงหัวสิ้นออกมาเด้อ